จะเวอร์เวอร์หน่อยปะ
เนี่ย
อ่า เหมือนขึ้นยังไม่สุดใช่ปะแล้วก็เหยียบซ้ายเลยอะ สวนเลยอะ อ่าใช่ใช่แต่ซีกเอาใหม่เอาใหม่ซีกซีกซ้ายเหยียบใช่ไหม
คลิกซ้าย
ซีกอ่าซีกซ้ายเหยียบ เหยียบแล้วก็ยืดขึ้น อ่าแล้วก็มาอยู่โป้งขวาจำได้ป่ะ อ่าซ้ายเหยียบแล้วก็โป้งขวา อ่าเริ่มเร็วขึ้นละเริ่มเร็วขึ้น
จากไม้เบา
อ่าเก็บไม้เบาไม้มันก็เหวี่ยงไป มันเหมือนกระตุกก้นไปข้างหลัง
กระตุก
ตอนลงเหยียบไปข้างหลังอ่าซีขวาก็ลงมา ซีขวามันจะดึงไม้ลงมาไงอ่าแล้วก็เหวี่ยงอ่านั่นแหละนั่นแหละ เหยียบซ้ายซีขวาลงมาอ่าไม้ก็เหวี่ยง อ่า feel ประมาณนี้ อ่าลอง
ลองแบบเวอร์เวอร์
อ่าเวอร์เวอร์เลยนะ <laughs> เฮ้ยโอ้โห โคตรแรง โหดอยู่ลูกนี้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไกลอยู่
อืม
เมื่อยไหม
สแมัชไม่ค่อยโดนแต่รู้